โอ้ยกว่ามันจะเข้าเกมได้บักปอบ เปิดตัวมาปุ๊บขอด่าก่อนเลย ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีการเปิดตัวระดับ epic เว้ย ผมอัดวันที่ 20 เดือน 2 ก็ผมประมาณเกือบบ่าย 2 นะ Roblox ก็ผมเน่าในเว้ย คุณรู้ไหมกว่าผมจะเข้าเกมไม่ได้กูใช้เวลาครึ่งชั่วโมง เห็นไหมแม่งเน่าอีกแล้ว ทุกอย่างไม่โหลด Robux กูเป็นเครื่องหมายคำถาม นายมี Robux เท่าไหร่นะ ให้ลองเดาดูพี่มึง Oh my god this is epic guys ถ้าเกิดเราผมกด refresh บ่อยๆเว้ย The custom error module does not recognize this error <sighs> นี่คือคุณภาพของเกมนะครับ ที่มีมูลค่าตลาด 29 billion 29 พันล้านอ่ะ คิดดูเอา แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้นั้นหุ้น Roblox นั้นดำดิ่งทะลุนรกไปแล้ว หลังจากที่เกมมันเน่า คือกูควรจะสงสารเกมนี้ดีไหมเนี่ย ห้ามโหลดเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเกมหรือย้ายเซิร์ฟมึงรอไปเลยครึ่งชั่วโมงกว่ามึงจะเข้าเกมได้ สงสารอ่ะ เปิดตัวนิดนึงก็ได้อะวันนี้นะครับเราก็ผมอยู่กันในเกม Ultimate Army Tycoon นะ หลังจากที่part แรกเราอัดไปแล้วใช่ปะแต่เรานั้นนะครับยังอัพ tycoon ของเรายังไม่เสร็จเลย เอาล่ะตอนนี้ผมมีเงินประมาณ 600,000 กว่าบาทละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับผมว่าผมนั้นอัพอะไรได้บ้าง Oh my god guys ดูนี่อัพเสาเสาละ17,000แพงจังเลย แพงจนไม่ไหวแล้วไอ้ของพวกนี้มันเป็นของตกแต่งใช่ไหม Oh my god เอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปดูของที่มันใช้ในการเพิ่มเงินก่อนนะครับ ซึ่งของที่ใช้ในการเพิ่มเงินเนี่ย ผมน่าจะอัพเต็มจนหมดละ เนี่ยไอของพวกเนี้ยอัพเต็มจนหมดละ เดี๋ยวจะไปอัพของพวกนี้ด้วยนะครับ ของพวกนี้มันเป็นอัพค่า mana เว้ย เอาละ level up ตรงนี้ก็ level up คุณผู้ชมมา level up ตรงนี้ด้วย โอเค เราจะได้มี mana เยอะๆนะครับ แล้วเราก็จะเจียดเงินส่วนหนึ่งครับผมมาเปิดนะครับ skin เท่ๆ ไม่ใช่ skin เท่ๆ เหล่า unit เท่ๆกันนะ นี่ 35,000 มีตัวไหนที่มันแพงกว่านี้ไหม นี่ 300 เอาล่ะ เอาซื้อแคปซูลอันนี้ครับผมคุณผู้ชม Slayer แคปซูล ไหนดูหน่อย โอ้ นี่ตัวอะไรเนี่ย โอเค ทันจิโร่ นี่อะไรเนี่ย Behemoth นี่มันแผ่นดินสะเทือนหรือเปล่า มีกุดเกสต้องเติมแล้ว โคตรเท่เลยอะผมต้องซื้อไป Behemoth โห เรากองทัพไททันของฉัน นี่อะไรโปเตโต้ มันไม่ใช่ซาชาเหรอวะ นี่โปเตโต้เพื่อมันฝรั่ง คุณผู้ชม คุณผู้ชมอย่าลืมว่าจะซื้อมันฝรั่งด้วยนะครับ ยอดไปเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเปิด 3 ตัวดีไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก่อนที่จะเปิด 3 ตัวผมจะต้องอัปเกรดค่าพลัง lucky ของผมก่อน เปิดเลย 3 ตัวแม่งโคตรแพง เฮ้ย Legendary 2ตัวว่ะ แต่มันเป็น Legendary ที่กากนิดนึงนะครับ มัน 9.5 แล้วก็ 25% แต่ก็ยังดีอยู่ แต่ก็ยังดีอยู่โหเกม lag lag แบบสุดยอด lag คุณผู้ชม Roblox now I love Roblox now โอ้ยตัวใหญ่มากๆเลย ตัวใหญ่มากๆ แม่ง เกม lag โอ้ไปเลย Behemoth ของฉัน ยอด โจมตีไหวไหมเนี่ย แม่งมันเตะอย่างนี้เหรอวะ โอเค โอเค ได้คุณผู้ชม อาจจะแบบ lag ๆนิดนึงนี่ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เออ เตะอย่างนั้นเลย สุดยอดเลย นี่มันไหวอยู่ไม่ไหวไม่ไหวคุณผู้ชม ไททันลิงกูตายนะครับ แต่หวังว่าเจ้าตัวนี้คงไม่ตาย เตะมันเตะมัน โคตรเฉือนตัวนี้ พลังโจมตีมันเยอะด้วยแหละ มันประมาณเท่าไหร่วะ 4,000 คุณผู้ชมนะครับ ระดับ Legendary นี่ 4,000 นะเว้ย Oh my god guys เรายึดตรงนี้ได้แล้ว ไปบุกยึดตรงกลางเลยนะครับ เรามี Behemoth สักอย่าง ไปตรงกลาง please ตรงกลาง ไปตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลาง
No.
กูบอกไปตรงกลาง ไม่ไปกู end fight เลยนะครับ end fight เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> ทำไมกูเซ็งวะ อ๋อแป๊บนึงนะ เราสามารถใส่มารัวๆได้ งั้นกูเอาตัวนี้ 5 ตัวนะครับ แต่ว่าเราจะต้องดู camp capacity ด้วยนะคุณผู้ชม spawn ไหวไหม ไม่ไหวนะครับ เอาเป็นว่าเอาตัวนี้มาเลย 5 ตัว ผมอยากจะรู้ว่ามันจะเทพขนาดไหน อ่ะ ไปตรงกลาง ผมว่าไหว ถ้าเอานี่มา 5 ตัวไปเลย โอ้แผ่นดินสะเทือนนะโคตรเท่คุณผู้ชมแผ่นดินสะเทือนผมมาแล้ว โอ้ น่ากลัวจังเลย โจมตีแรงนะโจมตีแรงนั่นไงล่ะ ตายซะ ตายซะล็อกลี ถ้ามันเจ๋งขนาดนี้ผมคิดว่ามันต้องยึดตรงกลางได้แล้วว่ะ เพราะว่ามันอึดมากนะครับ แผ่นดินสะเทือนของผม ยอดมาก ไปเลย ไปเลย นี่แหละ ตามมาตะกี้มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเหรอ เป็นเสียงเอฟเฟกต์ที่โคตรง่อย รู้สึกเหมือนจะขาดเอเลนไปนะครับ ถ้าเกิดให้เอเลนใช้ไททันบรรพบุรุษบินอยู่ตรงหัวเนี่ยแม่งจะเท่มากกว่านี้เว้ย โอ้มันไงล่ะ โคตรเทพบุกยึดตรงกลางได้ไหมเนี่ย สุดยอด จากตอนแรกก็ผมเราไม่สามารถที่จะยืนได้เกิน 3 วินะครับ แต่ว่าคราวนี้เรายืนได้ยาวละ ยืนได้ยาวๆ แต่ก็ไม่น่าจะสู้ได้เหมือนกัน แม่งขึ้นสวรรค์เลยคุณผู้ชม ไททันกูขึ้นสวรรค์ <laughs> ไม่น่าไหวหรือเปล่า ไหวไหมเนี่ย <laughs> สุดท้ายกูสู้ไม่ได้อยู่ดีป่าวะโอ้แม่งกระเด็นเลย Stop จะทำแบบนี้ ได้โปรด จงใจดีกับไททันของเราเถอะเจ้าพวกซอมบี้อะไรวะเนี่ย common ซอมบี้สู้กับไททันแล้วไททันกูแพ้โห เราหลับตานะคุณผู้ชมไม่ต้องไปดูฉากนั้นนะผมเพราะสุดท้ายแล้วยังไงยังไงเราก็แพ้อย่างน่าสมเพชอยู่ดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปอัพฐานเราก่อนเปลี่ยนใหม่ได้ไหมจากแผ่นดินสะเทือนเป็นกระเป๋าเงินกูสะเทือน ซื้อเนี่ยกองเหรอซื้อกอง <laughs> อ๋อกอง ทุยทำไมเราต้องซื้อของพวกนี้ด้วยอ่ะแพงก็แพงผมเก็บเงินเอาไว้ไปซื้อสุ่มตัวไม่ดีเหรอวะ เนี่ยของพวกนี้มันแพงมากเลยนะดูดิ 17,000 อย่างเงี้ยนี่ 7,000 อาจจะแหลกๆนิดนึงครับคุณผู้ชมต้องขออภัยนะเพราะว่า Roblox กากกากเกินที่จะให้อภัย โอเคซื้อไปนะครับนี่ไง ตรงนี้มีละเป็น upgrader เหรอ โอ้เราสามารถอัปเกรดได้อัปเกรด XP Mana Gain อันนี้สำคัญมากต้องอัปเกรดคุณผู้ชมเป็นArmy Damage นะครับ Camp Space ต้องอัปเกรดไปด้วยเงินไม่พออีกละเอาเป็นว่าตอนนี้ผมสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือ mana ละถ้าเกิดเราเติมซื้อ mana ล่ะ mana ราคาแพงเป็นแสน100,000 mana ต้องใช้ mana ในการอัปเกรด Backpack Space อัปเกรดไปเพิ่ม damage ดีกว่าโอเคประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนเราต้องเหลือ mana ไว้ด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเราจะเสกกองทัพเรามาไม่ได้มันต้องเหลือไว้ด้วยส่วนหนึ่งสวยงามมะเนี่ย สร้าง morph ขึ้นมา morph นี่คืออะไรอ๋อเราสามารถ <laughs> แปลงร่างได้อย่างนั้นเหรอ turn into troop แป๊บนึงนะ กดไปละ แล้วผมก็กลายเป็นไททันยักษ์คุณผู้ชม นี่เราสามารถอยู่ใกล้ๆกับ Army Troop แล้วก็โจมตีได้ด้วยเหรอ เฮ้ยคุณผู้ชมผมสามารถโจมตีได้ด้วย เอาว่าดูดิ Basic Attack Heavy Attack แต่กูจะโจมตีได้ยังไงในเมื่อตัวกูอ้วนขนาดนี้ ยัดแค่นี้ตื่นเต้นมากของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่ guys โอ้ กูต้องรอ cooldown นี่ผมจะเปลี่ยนเป็นเรนโกคุ มันไงเรนโกคุ guys Oh my god I am Rengoku เท่ไปเลย เฮ้ยเจ๋งว่ะ นี่ของเล่นใหม่ กดโจมตีแม่งเกม lag คุณผู้ชมผมกดคลิกปุ๊บมันโจมตีช้ามาก กด 2 เป็น Heavy Attack กด 3 เป็น Ultimate Attack เอาละเดี๋ยวช่วยโจมตี เป็นไงล่ะ ตบตูดไปทีนึง Level up เลย นี่ของเล่นใหม่นะเนี่ย เอาเว้ยนำทัพนำทัพ คราวนี้ฉันจะบุกยึดตรงกลาง ไหนดูหน่อย ยังมีคนที่อยู่ตรงกลางอยู่หรือเปล่า มีนะครับ มันเต้นรอกูเลยเว้ย เต้น <laughs> เต้นว้าว oh my god guys ดูมันเต้นดิดูมันเต้น เล่น Fortnite รอกู แกนะแกโจมตีออกแอก นี่เจอกู Heavy Attack กด2กด3โหมันช้ามากมันช้ามาก คือแบบเกมมัน lag คุณผู้ชมแล้วผมโจมตีเจ้าหมอนี่ได้ไหม โอ้ my god กด2กด3ก็ไม่ได้คุณผู้ชม <laughs> แล้วกูกำลังจะตาย เราเป็นหนึ่งใน unit ที่กำลังจะตาย ตายเถอะ please ตาย <laughs> กูอยากจะร้องไห้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรทาดากูบุกยึดตรงกลางได้แล้วเว้ยนี่คูณ3โคตรเท่ปล่อยซอมบี้ตัวนี้ค้างไปนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะไปทำการกำจัดครับผมคู่ต่อสู้นะครับข้อหาที่เขานั้นไม่ได้เป็นอนิเมะสุดเท่แล้วเรานั้นเป็นอนิเมะสุดเท่เว้ยแล้วเขาตายคุณผู้ชมเขาออกจากเกมนะครับแล้วเขาทิ้งให้ผมอยู่กับดงซอมบี้พวกนี้ทำการลองจัดการดงซอมบี้พวกนี้ดู กดตั้งกดตั้ง ไม่ไหวแล้ว ซื้อ shield Titan มาดีกว่าไททันเกาะเอาละซื้อมาแล้ว หวังว่าผมนั้นจะแปลงร่างเป็นไททันเกาะได้นะผมอยากเป็นไททันเกาะดูนะครับหวังว่าตัวมันคงจะไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชม ต้อง <laughs> รอ cooldown อีก <sighs> เอาล่ะค่อยๆซื้อ เกมแม่งดีว่ะ เกมแม่งดีมากๆ ตัวใหญ่ มากแล้วกูก็ออกไปไม่ได้ ได้โปรดออกไปได้เถอะ No ไอ้กวกไป โอ้ my มันติดตรงประตูอ่ะติดตรงประตูแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอหาทางอื่นในการออกก่อน โอเคไม่มีคุณผู้ชม <laughs> มันไม่มี ลูกกูเสียก็50 Robux ฟรีๆโอ้ยนอ เราสามารถกด evo ได้ด้วยใช่ไหม evo part ที่แล้วกูยังไม่รู้เลยว่ามัน evo ยังไงนะครับช่างหัวมัน part นี้ก็ยังไม่รู้ต่อไปว่าจะ evo ยังไงตะกี้นี้ผมอัปเกรดตรงนี้ไปนะครับทำให้ผมนั้นสามารถใส่ troop ของผมเพิ่มได้เราทำการ spawn เจ้าหมอนี่มา5ตัวใช่ไหม แล้วก็ spawn เจ้าหมอนี่เพิ่มนะครับจนกว่าจะเต็ม เราเอาแต่ตัวเทพๆมาไงนึกออกปะนี่ตัวไหนไม่เทพไม่ต้องมาโอ้ my god ยิ่งใหญ่สุดๆเลย นี่เลยมี Titan event ด้วยเหรอวะมันเป็นอะไรอ่ะ ไปได้ไหม เวทวัด แล้วนี่กูอยู่ไหน Titan event กูมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยโว้วของพวกนี้เป็นของสุ่มเหรอ มันต้องใช้เงินนี่เป็นเขียวๆอ่ะมันหามาจากไหนวะ ดูนี่สิมีรีวายแป๊บนึงนะผมอยากจะให้ไอ้พวกนี้มัน end fight ก่อนเพราะว่ามันบดบังวิสัยทัศน์ผมมากๆ God guys มีรีวายนะครับอันนี้มีไททันนี่เป็นไททันค้อนคุณผู้ชม โคตรเทพเลยตอนนี้ปัญหาของผมก็คือทำยังไงอ่ะผมถึงจะได้ไอเหรียญเขียวๆนี่มาคุณผู้ชมโอ้อันนี้มีการผสมยาด้วยเหรอ เกมนี้มันมีหลายอย่างเกินไปแล้ว ฉันรับไม่ได้ เอาละถ้าเรามาตรงนี้นะครับ อันนี้มันเป็น survival mode ถ้าให้ผมเดานะ ผมคิดว่าเราจะต้องเล่น survival mode เว้ยเขาถึงจะให้ไอเหรียญเขียวๆนี่มา คุณผู้ชมพอนึกภาพออกไหม <laughs> อะไรเนี่ย wave 1กูมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้เฮ้ย guys โจมตีมัน อู้ โว้วโว้วโว้ว เฮ้ยเอาอ่ะ เราต้องเอาตัวรอดแบบนี้เป็น wave เป็น wave ไปเหรอ เฮ้ยเจ๋ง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 นี่ไททันจู่โจมเหรอ มันเป็นไททันธรรมดาคุณผู้ชม ดูดิ ได้อยู่ได้อยู่ wave 2แล้ว wave 2แล้ว เดี๋ยวต้องมาดูก็ผมว่าเรานั้นอยู่รอดได้สูงสุดกี่ wave แล้วเขาก็น่าจะให้ โอ้ นี่ให้มาเยอะนะ ดูดิ ผมได้เหรียญเขียวๆมาเต็มเลย มาโลดมาโลด เอเลนมาแล้ว โจมตีเอเลนไททันเกาะโจมตีเอเลนอึดมากๆ นอนเอเลนตายนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นภาคสุดท้ายที่คุณจะได้เห็นเอเลน Wait what นี่บอสเหรอ บอสเป็นไททัน60 เมตรอะ เอาดิ เราก็มีเหมือนกัน 60 เมตร เป็นไงล่ะ กระจอก easy easy guys เอาจริงๆเกมนี้มันเป็นเกมที่คุณจะต้อง AFK นะครับ คือเราต้องรอ AFK ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมนั้นสามารถไปได้ไกลสุดกี่ wave อันนี้เป็น wave ที่ 11 คุณผู้ชม ไททันกูโดนตีตาย กูไม่เครียดเลย อย่างนี้เราก็เปิดได้แล้วสิ มันใช้แค่ 15,000 เองนะครับ เอาละเดี๋ยวเราเปิดก่อนปิดคลิปเอาแล้วกัน What the กูได้แต่ ที่มันคืออะไร รีวาย มิซูโนะกูได้รีวาย Oh my god มิซูโนะพลังโจมตีเกือบ 3K เฮ้ย ถือว่าเถื่อนใช้ได้เลย ก็เกมนี้ผมมีหลายอย่างให้เราทำเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่แน่อาจจะมีอีก part หนึ่ง ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เพราะว่าสงสารคุณเบลเนี่ยครับ ผมอัดมาเกินเวลามากๆแล้ว เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย